เมื่ออดีตนักแต่งเพลงดังต้องมาแต่งเพลงให้ศิลปินสาว ผู้หลงใหลในศาสนา เรื่องราวจะอลวนเพียงใด สวัสดีครับ พวกเรา Hunsa Studio วันนี้จะมาสปอยหนังเรื่อง Music and Lyrics สี่ห้องหัวใจนี้มีแต่เสียงเธอ ถ้าพร้อมกันแล้วไปลุยกันเลย เรื่องราวเริ่มขึ้นที่ออฟฟิศแห่งหนึ่งนะครับ พระเอกเนี่ยกำลังมาคุยงานกับทางผู้จัดรายการโทรทัศน์ ตัวพระเอกเรื่องนี้เนี่ยแกชื่ออเล็กเฟลเชอร์ เดิมทีแกเป็นสมาชิกวงป๊อปซึ่งเป็นวงดนตรีดังในยุค 80 วงหนึ่งเลย แต่พอยุบวงแล้วมาแยกกันออกเดี่ยวเนี่ย ปรากฏว่าคอลลีนนักร้องคู่แกเนี่ยดังกว่าทำให้คนเนี่ยจำอเล็กซ์ไม่ค่อยได้นะครับ อเล็กซ์ก็ได้ถามผู้จัดไปว่าตัวเขาเองเนี่ยต้องเล่นกี่เพลง ทางผู้จัดเนี่ยก็ทำหน้างงนะ แล้วหันมาตอบว่ารายการของเราเนี่ยเป็นรายการชกมวยเว้ย ชื่อว่าสังเวียนของคนดังยุค 80 ขาลง ผู้ชนะเท่านั้นถึงจะได้ร้องเพลง พี่อเล็กซ์ก็มีสีหน้าเหวออย่างที่เห็น หลังจากนั้นพี่อเล็กซ์ก็ได้เดินทางกลับมาที่คอนโด พบกับคริสไลลี่ซึ่งเป็นผู้จัดการส่วนตัวที่คอยหางานและก็จัดคิวแสดงให้อเล็กซ์มานานเลย คริสก็รีบขอโทษอเล็กซ์นะครับ เพราะแกไม่รู้ว่ามันเป็นรายการต่อยมวย พร้อมกับแจ้งข่าวดี มีศิลปินที่กำลังฮิตมากๆตอนนี้คอร่าคอแมนเนี่ย แกเป็นแฟนพันธุ์แท้ของอเล็กซ์เฟลเชอร์และแกเองก็อยากพบอเล็กซ์ด้วยเพื่อคุยงานกัน ในขณะที่คุยกันอยู่ คนดูแลต้นไม้ของอเล็กซ์ก็มาเคาะประตูนะครับ แต่เมื่ออเล็กซ์เปิดออก ปรากฏว่าไม่ใช่คนเก่า เธอคนนี้เนี่ยชื่อว่าโซฟีฟิชเชอร์ ความจริงแล้วเป็นนางเอกของเรื่องนะครับ ซึ่งจะมาดูแลต้นไม้แทนเพื่อนเนี่ย2 สัปดาห์ อเล็กซ์ก็เชิญโซฟีเข้ามาในห้อง พร้อมกับบอกที่วางอุปกรณ์ต่างๆ ที่ใช้ในการรดน้ำ หลังจากนั้นก็หันมาคุยธุระกับคริสต่อ คริสก็บ่นนะครับว่าจะจ้างคนแล้วก็ปลูกต้นไม้ทำไม เพราะตอนนี้งานก็หายาก แถมข้าวของก็แพง แก๊สก็แพงนะ เนี่ยจะซื้อเตาอั้งโล่มาใช้อยู่แล้ว ท่อนหลังเนี่ยผมเติมเองนะครับ แต่ทันใดนั้นโซฟีก็ขอตัวไปหาหมอ เพราะว่าถูกหนามของกระบองเพชรตำอเล็กซ์กับไมค์เนี่ยงงเลยนะครับ อะไรจะเวอร์ขนาดนั้น หลังจากนั้นอเล็กซ์กับผู้จัดการส่วนตัวก็ได้เดินทางไปหาคอล่าซึ่งกำลังถ่าย MV อยู่นะครับ เห็น MV ของศิลปินสาวผู้ศรัทธาในศาสนาแล้วเนี่ย ผมรู้สึกห่วงศาสนาขึ้นมาเลย ถ่าย MV เสร็จก็ได้คุยกันนะครับ ทางคอร่าบอกอเล็กว่าตอนเด็กเป็นแฟนเพลงของอเล็กซ์และก็อยากให้อเล็กซ์แต่งเพลงใหม่ให้นะครับ โดยใช้ชื่อเพลงว่า Way Back into Love หรือหนทางคืนสู่รักนั่นเอง เรผู้จัดการส่วนตัวของคอล่าเนี่ยก็ได้กล่าวเสริมว่ายังไงก็ขอให้เสร็จในวันศุกร์นี้เพื่อจะได้อัดพร้อมอัลบั้มใหม่ แต่ก็ไม่ต้องกดดันนะครับ เพราะว่ามีศิลปิน 7 คนแต่งเพลง Way Back into Love อยู่ มึงไม่กดดันตรงไหนวะเนี่ยบักเลอเล็กซ์เนี่ยก็ได้ปรึกษากับไมค์ผู้จัดการส่วนตัวนะครับว่าตัวเขาเองเนี่ยไม่อยากแต่งเพลงแล้ว เพราะว่าเคยแต่งเพลงและออกอัลบั้มแล้วมันก็ล้มเหลวมาตลอดเลย คือตัวเขาเองเป็นศิลปินที่เก่งนะ แต่ว่าแต่งเนื้อเพลงไม่เป็น แต่งเป็นแต่ทำนองนั่นเอง บอกกับไมค์ว่าก็ไม่แต่งแล้วกัน เดี๋ยวออกแสดงตามงานวัดก็ได้ ไมค์ก็แย้งนะครับว่างานวัดเดี๋ยวนี้เด็กวัยรุ่นมันไม่รู้จักเพลงมึงแล้ว บักอเล็กซ์มันฟังกันแต่วอเอะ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 และคิวงานต่างๆเนี่ยก็โดนยกเลิกอย่างเยอะเลยนะ สรุปก็คืออเล็กซ์ต้องแต่งเพลงให้คอล่าให้ได้ เพื่อจะได้ร่วมแสดงคอนเสิร์ตด้วยกัน แล้วก็กลับมาดังอีกครั้ง แล้วงานต่างๆเนี่ยก็จะกลับมาจ้างอเล็กซ์เหมือนเดิมนะครับ วันต่อมาอเล็กซ์กลับมาที่คอนโด แล้วก็เริ่มทำการแต่งเพลงนะครับ ไมค์ก็จ้างคนแต่งเนื้อเพลงมาช่วยด้วย แต่อีตานี่เนี่ยมันเป็นคนแต่งเนื้อเพลงสไตล์เฮฟวี่เมทัลไง แต่อเล็กซ์สไตล์เขาเป็นเพลงป๊อปมันก็เลยยังขัดๆกันอยู่กับเนื้อเพลงนะครับ
Give it up, I'm a bad hot witch. I look real good, but I'm
คือดนตรีเนี่ยไพเราะใสๆนะแต่ว่าเนื้อเพลงเนี่ยมีแต่คำด่าทั้งนั้นเลย
You'll die on your way back into love.
ก็เป็นไปอย่างที่ได้ยินนี้เลย ในขณะที่อเล็กซ์กำลังซ้อมและกำลังเรียบเรียงอยู่ ปรากฏว่าโซฟีฟิชเชอร์ซึ่งในขณะนั้นมาดูแลต้นไม้อยู่ ก็ฮัมเป็นเนื้อเพลงออกมา โดยที่เธอเองก็ไม่ได้รู้ตัวนะครับ แต่พออเล็กซ์ได้ยินเนี่ย กลับรู้สึกว่ามันกินใจดี อีตานักแต่งเพลงหัวหยอยเหมือนผมเนี่ย พอเห็นว่าอเล็กซ์จะเปลี่ยนไปเอาเนื้อเพลงของคนอื่น ก็นอยแล้วก็ชิ่งออกจากห้องไปเลย โซฟีก็รีบขอโทษอเล็กซ์ที่ทำให้เกิดเรื่องยุ่ง แต่อเล็กซ์เนี่ยไม่ได้โกรธนะครับ และยังจะขอให้โซฟีเนี่ยมาช่วยแต่งเนื้อเพลงให้เขาอีกด้วย โซฟีก็รีบปฏิเสธเลย เพราะว่าเธอแต่งเนื้อเพลงไม่เป็น อเล็กซ์เนี่ยก็ยังขอร้องนะ แล้วก็บอกว่าถ้าเปลี่ยนใจยังไง คืนนี้เขามีการแสดงอยู่ที่โรงแรม โซฟีเนี่ยได้กลับมาที่บ้านนะครับ แล้วก็ได้เล่าเรื่องราวต่างๆ ให้รอนด้าพี่สาวฟัง แต่พอรอนด้าได้ยินชื่ออเล็กซ์เฟลเชอร์ก็ถึงกับช็อก แล้วก็รีบไปเตรียมตัวเพื่อจะออกไปเที่ยวทันที คือรอนด้าเนี่ยแกคลั่งวงป๊อปมาก เมื่อมาถึงโรงแรมรอนด้าได้เห็นอเล็กซ์แสดงอยู่บนเวที ก็รีบแทรกตัวขึ้นไปด้านหน้าทันทีทำให้หน้าเวทีนัวยิ่งกว่างานเวทีหมอลำอีกครับตอนนี้ หลังจบการแสดงเนี่ยรอนด้าลากให้โซฟีพาไปทำความรู้จักกับอเล็กซ์ อเล็กซ์เห็นโซฟีมางานด้วยก็ดีใจใหญ่ พร้อมกับเล่าเรื่องราวนี้ให้กับคริสฟังนะครับ ว่าโซฟีเนี่ยมีพรสวรรค์ในการแต่งเนื้อเพลงอย่างมาก และก็ขอร้องให้เธอเนี่ยช่วยมาเป็นคนแต่งเนื้อเพลงให้ด้วย แต่เธอก็ปฏิเสธนะครับ พร้อมกับขอตัวกลับก่อน ส่วนรอนด้าพี่สาวเนี่ยไม่สนทนาอะไรเลย ตอนนี้เก๊กหน้าจะถ่ายรูปกับอเล็กซ์อย่างเดียว คือสาวสมัยยุค 80 90 นี่เวลาเจอศิลปินคนโปรด ก็จะคลั่งไคล้ประมาณนี้เลย หนักกว่านี้ก็มีนะ วันต่อมาอเล็กซ์เลยไปหาโซฟีที่ร้าน คือที่บ้านของโซฟีเนี่ยนะครับทำธุรกิจเปิดบริษัทลดน้ำหนัก อเล็กซ์ได้ไปสืบดูแล้ว ปรากฏว่าโซฟีเนี่ยเป็นนักเขียน เป็นนักแต่งนิยายที่เก่งทีเดียว แล้วก็ขอร้องให้โซฟีช่วยแต่งเนื้อเพลงให้เขาหน่อย ขอ3รอบอย่างกับขงเบ้งเลย โซฟีเนี่ยจึงยอมตกลงช่วยนะครับ อเล็กซ์เล่าให้โซฟีฟังว่า สมัยก่อนที่วงป๊อปดังมากๆ ตัวเขาเองเป็นคนแต่งทำนอง แล้วก็คอลีนนักร้องนำร่วมกันเป็นคนแต่งเนื้อร้อง แต่หลังจากยุบวงคอลีนหนีบเอาเพลงที่แต่งด้วยกันใน3เพลงหนีไปด้วยนะ แล้วก็ไปออกอัลบั้มเดี่ยว ขายได้ถึง8ล้านแผ่นด้วยกัน ตัวเขาเองก็พยายามออกอัลบั้มเดี่ยวนะครับ แล้วก็แต่งเนื้อร้องด้วยตัวเอง ซึ่งขายได้ 50,000 แผ่น แล้วก็ส่วนใหญ่เนี่ยแม่อเล็กซ์เนี่ยซื้อเองนะครับ แล้วก็พาโซฟีไปดูที่ร้านขายแผ่นซีดี แล้วก็เล่าฮาว่าเนี่ยแผ่นเนี้ยอยู่มา6ปีแล้วยังขายไม่ออกเลย โซฟีก็บอกว่าตลกนะมุกหรือเปล่า อเล็กก็เลยโชว์ให้ดูว่าด้านหลังแผ่นซีดีเนี่ยเขาทำเครื่องหมายไว้ แล้วก็แอบมาดูทุกสัปดาห์ ปรากฏว่าแผ่นนี้ยังอยู่ 6 ปีแล้ว Rolling Stone พูดถึงผลงานของเขาในอัลบั้มนี้นะครับว่าเป็นงานศิลปะที่หยาบกระด้าง เปิดตอนทำฟันเนี่ยยังไม่เหมาะเลยนะ โซฟีก็แย้งว่าเฮ้ยมันก็ต้องมีความเห็นในแง่ดีบ้างดิ อเล็กเลยบอกว่ามีครับ แต่ว่าของ Rolling Stone เนี่ยถือว่าเบาที่สุดละ คนอื่นนี่ด่ายับเลย หลังจากได้คุยกันทำให้โซฟีเนี่ยได้ไอเดียในการแต่งท่อนแรก คือความรู้สึกที่เป็นทุกข์มากเมื่อต้องอยู่ภายใต้เงาของใครบางคน ทางด้านโซฟีก็ได้เล่าถึงประสบการณ์อันเลวร้ายของตัวเองเหมือนกัน นั่นก็คือตอนที่ไปเรียนอักษรที่ประเทศสเปนเนี่ยโซฟีได้เจอกับอาจารย์สอนการเขียนท่านหนึ่งมีชื่อว่าสโลนเคสทั้งคู่เนี่ยตกหลุมรักกันนะครับแล้วก็อยู่ด้วยกันแทบจะตลอด อยู่ๆคู่หมั้นของอาจารย์เนี่ยก็ปรากฏตัวขึ้น ซึ่งโซฟีเนี่ยไม่เคยรู้เลยว่าสโลนเคสเนี่ยมีคู่หมั้นนะครับ ความสัมพันธ์ของทั้งคู่ก็ยุติลง โซฟีก็ไม่ได้เจอกับสโลนเคสอีกเลย แต่หลังจากนั้นอีก1ปีสโลนเคสเนี่ยออกหนังสือชื่อว่าซัลลี่ไมเคิลโซฟีเล่าต่อว่าซัลลี่ไมเคิลเนี่ยเป็นเรื่องราวของนักศึกษาคนหนึ่งนะครับ ประมาณว่าล่อลวงให้อาจารย์เนี่ยเข้าไปมีความสัมพันธ์ด้วย แล้วก็หาประโยชน์ทุกอย่างจากความสัมพันธ์นั้น แต่พออาจารย์เนี่ยจะขอเลิกซัลลี่ไมเคิลก็ทุ่มเททุกอย่างเพื่อล้างแค้นอาจารย์ ซึ่งหนังสือเนี่ยขายดีมากทำให้สโลนเคสได้รางวัลนักเขียนยอดเยี่ยมทีเดียว แต่ปัญหาเนี่ยอยู่ตรงที่สโลนเคสใช้โซฟีเป็นวัตถุดิบสร้างตัวตนของซัลลี่ไมเคิลขึ้นมาแทบทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นสีผม ตาความสูง หรือแม้แต่ถิ่นกำเนิดจากลองไอแลนด์พ่อแม่เปิดบริษัทลดน้ำหนัก แล้วก็มีพี่สาวดูแลอยู่ คือทุกอย่างมันตรงหมดเลย มันทำให้หนังสือเล่มนี้เนี่ยมันคอยหลอกหลอนโซฟีมาตลอดนะครับ ถึงขั้นที่ว่าแค่เห็นปกหนังสือโซฟียังต้องไปแอบเลยนะครับอเล็กซ์จึงปลอบใจโซฟีว่าอย่างนี้เราต้องแต่งเพลงฮิตให้คอร่าให้ได้ โซฟีก็แย้งนะครับว่าสโลนเคสเนี่ยไม่สนใจเพลงฮิตอยู่แล้วเขาเป็นนักเขียนอเล็กซ์จึงตอบไปว่าโอ้เข้าใจเพลงฮิตสำหรับพวกที่สมองตายใช้ยามานานแต่ยังไงก็ตามนะครับต่อให้เอางานเขียนมารวมกันทั้งโลกก็ไม่สามารถทำให้คุณอารมณ์ดีได้เร็วเท่ากับ I got a sunshine on a cloudy day when it's cold outside I got a man on me อันนี้เนี่ยคือเสียงในฟิล์มนะครับ เมื่อโซฟีได้ฟังก็รู้สึกดีขึ้นนะครับ ทั้งสองคนเลยกลับไปแต่งเพลงกันต่อ หลังจากแต่งเพลงอดหลับอดนอนกันมาตลอด 2 วันเนี่ยก็ได้เนื้อเพลงเบื้องต้นนะเกือบจะจบละทั้งคู่เนี่ยก็ได้เดินทางไปที่ห้องอัด แล้วก็อัดเพลงทำ demo เพื่อส่งต่อให้คอร่านะครับ ดนตรีก็ตามที่จะได้ยินนี้เลย ชื่อเพลง Way Back Into Love เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เพลงเต็มไว้ในคอมเมนต์นะครับอเล็กซ์ได้อัดเครื่องดนตรีและก็เล่นเองทุกชิ้นเลยนะครับ ส่วนเสียงร้อง เนื่องจากมันเป็นเพลงคู่โซฟีก็เลยต้องอัดเสียงร้องตัวเองเนี่ยทำ demo ร่วมกับอเล็กซ์ด้วย เมื่อทำ demo เสร็จ ทั้งคู่ก็รีบเดินทางเอาเทป demo ไปให้คอร่าฟังทันที
I've been living with a shadow over.
ซึ่งคอร่าเนี่ยก็ชอบมากนะครับ เป็นนั้นว่าเธอก็เลือกเพลงของอเล็กซ์แล้วก็โซฟีนะ อเล็กซ์เนี่ยก็ถือว่าได้งานใหญ่เลยทีเดียว อเล็กซ์จึงได้พาโซฟีไปเลี้ยงฉลองพร้อมกับคริสแล้วก็แฟน แต่ในขณะที่ทุกคนกำลังอยู่ในอารมณ์ที่มีความสุข โซฟีดันเหลือบไปเห็นสโลนเคสอยู่ในร้านอาหารนี้ด้วย พอได้เจอฝันร้ายตัวเป็นๆขนาดนี้เนี่ย โซฟีจึงรีบก้มหลบแล้วรีบคลานหนีไปเข้าห้องน้ำอเล็กซ์จึงรีบเข้าไปตาม โซฟีเล่าว่าในความเป็นจริงแล้วเนี่ยเธอได้เตรียมคำพูดหนึ่งเอาไว้บอกกับสโลนเคสนะครับ นั่นก็คือเธอจะไม่มีวันให้อภัยเลย ที่เขาได้ใช้เธอเป็นวัตถุดิบในการเขียนหนังสือซัลลี่ไมเคิลคือฝันร้ายที่ตามหลอกหลอนโซฟีอยู่อเล็กซ์จึงได้พาโซฟีออกมาบอกกับสโลนเคสด้วยตัวเองนะครับ แต่พอเจอหน้าเนี่ยโซฟีกลับพูดไม่ออกทำให้อเล็กซ์จึงอยากจะพูดแทน แต่สุดท้ายเนี่ยก็นัวกัน แล้วก็พ่อพระเอกของเราก็หน้าทิ่มอยู่บนโต๊ะอย่างที่เห็นนี่แหละครับ โซฟีจึงตามอเล็กซ์กลับมาที่ห้องเพื่อทำแผลให้นะครับ แต่ทำแผลไปทำแผลมาตื่นมาอีกทีเนี่ยก็อยู่ใต้เปียโนกันซะละ หลังจากนั้นทั้งคู่ก็กึ่งๆคบกันนะครับ สนิทกันจนบางทีเนี่ยรอนด้าก็สังเกตเห็นนะ ว่าการคุยการหัวเราะกันเนี่ยมันต้องมี something แน่ๆ ทุกอย่างเนี่ยดูเหมือนกำลังไปได้สวยนะครับ ทั้งคู่ก็รักกัน และเพลงที่แต่งเนี่ยก็ถูกคอร่าเลือกซะด้วย จนมาถึงวันที่คอร่านัดมาคุยปรึกษากันเรื่องเพลงนะครับ คอร่าแจ้งว่าเพื่อให้ตรงกับสไตล์ของเธอเนี่ยเธอได้ปรับเพลงไปนิดนึง แล้วก็มีการเต้นด้วยนิดหน่อย เลยได้เชิญให้อเล็กและโซฟีเนี่ยมาร่วมดูด้วยนะครับ สภาพเนี่ยก็อย่างที่เห็นนี่เลย
Boom, kick a boom, boom, kick a boom, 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 kick a boom, boom.
เรียกว่าอีกนิดนึงเนี่ยก็ติดเรทแล้วนะ ใครที่อายุต่ำกว่า 18 ปีเนี่ยนะครับ ก็รีบหลบให้ดีนะ ไม่งั้นเดี๋ยวคุณพ่อมาแย่งดู
That's gonna get ya.
Way back into life.
ผมบอกตรงๆว่าโคตรสงสารคนแต่งเพลงเลย โซฟีเนี่ยรับไม่ได้นะ จะเดินหนีออกมา แต่อเล็กซ์เนี่ยก็พยายามห้ามไว้ แล้วตัวเองเนี่ยก็กลัวไม่ได้งานไง ก็ตามน้ำใหญ่เลย ก่อนที่จะจากกันเนี่ย คอร่าก็ขอให้ทั้งคู่เนี่ยช่วยแต่งเพลงมาให้ครบนะครับ เพราะเหลืออีกท่อนนึง แล้วก็ได้เชิญทั้งคู่เนี่ยไปงานวันเกิดด้วย หลังจากนั้นอเล็กซ์แล้วก็โซฟีเนี่ยก็ได้ทะเลาะกันนะครับ เพราะโซฟีมองว่าเพลงที่ปรับปรุงใหม่เนี่ยมันเป็นการทำลายวัฒนธรรมของดนตรี แต่พี่อเล็กซ์เนี่ยไม่สนนะ ขอมีงานทำก่อน อยากเต้นก็เต้น จะเอาเพลงผมไปปู้ยี่ปู้ยำก็ยอม ตัดข้ามมาที่งานวันเกิดนะครับ อเล็กซ์เนี่ยมาที่งานวันเกิดก่อน เพื่อตั้งใจที่จะมาขวางโซฟีไม่ให้บอกความจริงเรื่องเพลง แต่แล้วพอโซฟีเจอคอร่าเนี่ยนะครับ ก็ได้มีจังหวะบอกความจริงไป แต่คอร่าเองเนี่ยก็ดูจะไม่เชื่อโซฟีนะครับ เพราะอยากให้เพลงเนี่ยมันมีจังหวะเต้นด้วย คือในเรื่องเนี่ยคอร่าเธอเป็นซุปตาร์ระดับเดียวกับชากิล่าเลยนะ ซึ่งกำลังโดนชากิล่าเนี่ยไล่ตามมาละ เธอเลยจำเป็นจะต้องมีเพลงเต้นมันๆ แต่คอร่าเนี่ยก็ขอบคุณโซฟีนะครับที่บอกด้วยความจริงใจ หลังจากที่โซฟีห้ามคอร่าไม่สำเร็จเนี่ยโซฟีเองก็บ่นๆกับอเล็กซ์นะครับทำไมไม่ช่วยพูดเลยอะไรอย่างนี้นะครับ ทั้งคู่เนี่ยก็ต้องรีบกลับมาที่ห้อง แล้วก็แต่งเนื้อเพลงท่อนสุดท้ายไปให้คอร่านะ แต่ว่าโซฟีเนี่ยพออยู่ในอารมณ์ที่แบบว่ารู้ว่าต้องโดนเอาเพลงไปปู้ยี่ปู้ยำเนี่ยเธอก็เขียนเพลงท่อนสุดท้ายไม่ออกนะ ทีนี้เนี่ยทั้งคู่ก็ทะเลาะกัน แล้วอเล็กซ์เนี่ยก็พลั้งปากว่าใช่เลยสโลนเคสพูดถูกคุณเนี่ยเหมือนแซลลี่ไมเคิลโซฟีก็ร้องไห้เสียใจนะครับ เนื้อเพลงอีก2บรรทัดเนี่ยอเล็กซ์แม่งก็แต่งไม่ได้อยู่แล้วไง เรื่องราวก็ไปกันใหญ่เลยทีนี้ เช้าวันต่อมาอเล็กซ์ก็รีบไปหาคอร่าแล้วก็บอกว่าเพลงท่อนสุดท้ายเนี่ยยังแต่งไม่จบ แต่คอร่ากลับบอกว่าโซฟีได้ส่งเนื้อเพลงมาให้แล้ว ซึ่งมันไพเราะมากๆ อเล็กซ์ได้ฟังก็เบาใจนะ หลังจากนั้นทั้งคู่ก็ได้เริ่มอัดเพลง พออเล็กซ์ได้ฟังเนื้อเพลงเนี่ยก็เข้าใจความรู้สึกของโซฟีในคืนนั้นเลย เพราะความหมายของเนื้อเพลงเนี่ยมันเหมือนไร้หนทาง และก็ต้องการใครสักคนมาให้คำแนะนำนั่นเอง หลังจากอัดเพลงเสร็จอเล็กซ์ก็ได้ตามมาขอโทษโซฟีที่บ้านนะครับ แต่โซฟีบอกว่าตนเองเนี่ยได้ตัดสินใจที่จะย้ายไปรัฐอื่น เพื่อไปดูแลอีกสาขาหนึ่งสรุปแล้วง้อไม่สำเร็จนะครับ ก็เล่นพูดจี้ใจดำเขาซะขนาดนั้นนะบักอเล็ก หลังจากนั้นอเล็กก็ต้องกลับมาซ้อมเพื่อเตรียมคอนเสิร์ตนะครับ แต่ก็เป็นเรื่องยากพอสมควรเลย เพราะว่าสไตล์แกเนี่ยเป็นยุค 80 นะครับ จะมาเต้นให้เข้ากับคอร่าซึ่งเป็นนักร้องในยุคปัจจุบันเนี่ยก็ปรับตัวพอสมควรเลย และอเล็กกับโซฟีก็ไม่ได้เจอกันอีกเลยนะครับ จนกระทั่งงานคอนเสิร์ต โซฟีเนี่ยก็ได้มางานคอนเสิร์ตของคอร่าด้วย เพราะหลานๆของเธอเนี่ยเป็นแฟนเพลงของคอร่านะ และก่อนหน้านี้เนี่ยหลานๆก็ได้รู้ว่าโซฟีเป็นคนแต่งเนื้อเพลงให้คอร่านะครับรอนด้าก็บอกกับโซฟีว่าถ้าไม่ไหวเนี่ยไม่ต้องเข้าไปคอนเสิร์ตก็ได้ เดี๋ยวคอนเสิร์ตเลิกจะพาหลานๆออกมาหา แต่โซฟีก็อยากให้หลานๆประทับใจนะครับ เธอจึงเข้าไปคอนเสิร์ตด้วย จนกระทั่งคอนเสิร์ตเริ่มต้นขึ้น คอร่าเนี่ยเปิดการแสดงด้วยเพลงในอัลบั้มเก่านะครับ ส่วนท่าเต้นเนี่ยก็ติดเรทอย่างที่เห็น ร้อนจนรอนด้าเนี่ยต้องเอามือมาปิดตาลูกสาวเลย ส่วนสามีแกเนี่ยก็พลิ้วเลยนะ แต่สุดท้ายเนี่ยระลิกระลีเกินนะครับ ไม่วายโดนรอนด้าด่าอยู่ดี คือสามีรอนด้าเนี่ยแกเป็นสายเกรงใจเมียตัวพ่ออยู่แล้วนะครับ การแสดงเนี่ยก็ได้ดำเนินไปเนาะ จนกระทั่งช่วงท้าย ซึ่งตามคิวเนี่ยก็จะเปิดตัวเพลงในอัลบั้มใหม่ครับ คอร่าเนี่ยก็ได้ประกาศชื่อนักแต่งเพลงนะครับว่าคืออเล็กเฟลเชอร์ ปรากฏว่าไม่ได้บอกว่าคนเขียนเพลงเนี่ยคือโซฟีนะครับ พอรอนด้ากับโซฟีได้ยินก็รู้สึกเสียใจนะครับ จนรอนด้าบอกให้โซฟีเนี่ยออกจากคอนเสิร์ตไปเลย แต่ในขณะที่โซฟีกำลังเดินออกจากคอนเสิร์ตไปนั้น อเล็กซ์เนี่ยก็ได้เล่นเพลงที่ตัวเองแต่งขึ้นมาบรรยายถึงความรัก และก็การได้เจอหญิงสาวคนหนึ่งซึ่งมาดูแลต้นไม้ให้เขานะครับ เมื่อฟังเพลงจนจบเนี่ยโซฟีจึงเข้าใจอเล็กซ์ขึ้นนะครับ แต่ก็รีบวิ่งไปหาอเล็กซ์ที่หลังเวทีทันที ทั้งคู่เนี่ยก็ได้ปรับความเข้าใจกันนะครับ หลังจากนั้นคอร่าก็ได้ประกาศว่ามีอีกเพลงหนึ่งนะครับ นั่นก็คือ Way Back Into Love แต่งโดย Alex Fletcher แล้วก็ Sophie Fisher
All I wanna do is find a
ท้ายที่สุดเนี่ยคอร่าก็ยอมใช้เวอร์ชั่นเดิมนะครับ อเล็กซ์เล่าให้ฟังว่าตอนแรกเนี่ยเธอก็ไม่ยอม แต่พอบอกว่าถ้าใช้เวอร์ชั่นเดิม มันจะเป็นหนทางที่ทำให้โซฟีเนี่ยยกโทษให้อเล็กซ์คอร่าจึงยอมนะครับ โซฟีกับอเล็กซ์ก็กลับมาคืนดีกันนะครับ และหนังเรื่องนี้ก็ได้จบลงนะ ก็เป็นอันว่าจบลงแล้วนะครับสำหรับ Way Back Into Love เชื่อว่าแฟนหนัง romcom ต้องชอบแน่ๆ และถ้าใครยังไม่เคยดูนะครับ ควรรีบไปหาดูเลยแหละ สำหรับเรื่องนี้เนี่ยสปอยอย่างไรเนี่ยอรรถรสคงไม่หมดแน่ๆนะครับ เพราะเป็นหนังที่เกี่ยวข้องกับเพลง แล้วก็ตลกแทบทุกๆนาทีเลยนะครับ รวมถึงเพลงประกอบเนี่ยก็เพราะมากๆ และเช่นเคยครับ ใครที่อยากให้สปอยหนังเรื่องอะไร หรือว่ามีอะไรที่อยากให้เราปรับปรุงเนี่ยคอมเมนต์ไว้ด้านล่างนะครับสำหรับคลิปนี้คงต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ